หอบเงินหนีท้องทำบ้านไฟไหม้ กามินไลฟ์เคลียร์ปมเลิกแน็กชาลีชี้เลิกกันตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคมแล้ว พร้อมโต้คืนทุกดราม่าหอบเงินหนีท้องมีแฟนอยู่แล้วทำบ้านไฟไหม้ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองมาก เลยทีเดียวสำหรับนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีที่ออกมาประกาศแยกทางกับแฟนสาวชาวเกาหลีกามิน แถมยังดูท่าจะจบไม่สวย หลังบอกว่าอีกฝ่ายหายหน้าไม่ได้คุยกันมาหลายอาทิตย์อีก ทั้งคนใกล้ชิดได้ออกมาพูดในมุมของฝ่ายชายทำให้กามินถูกถล่มอย่างหนัก ล่าสุด ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กามินได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงทุกดราม่าที่เกิดขึ้นแล้วหลังจากที่เงียบมานาน โดยได้พูดเป็นภาษาเกาหลีและมีล่ามคอยแปลให้อยู่ข้างๆ ซึ่งกามินไม่เรียกชื่อแน็กชาลีแต่ใช้คำว่าเขาคนนั้นแทน โดยบอกว่าสาเหตุที่กลับเกาหลีกระทันหัน เพราะเป็นการตัดสินใจของแน็กชาลีและที่มาทำงานที่ไทย เพราะความรักล้วน ฮ่าฮ่า โดยเพจอรรถรสได้สรุปประเด็นที่ กามินชี้แจงไว้ดังนี้ สาเหตุที่กลับเกาหลีกระทันหัน เพราะเป็นการตัดสินใจของแน็กชาลีและกามินก็เคารพ และทำการตัดสินใจของเขา รู้สึกเสียใจและอยากขอโทษกับคนที่รู้สึกผิดหวังกับกามินนะคะเรื่องทุกอย่างมันจบตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากามินก็อยู่คนเดียวมาตลอดและกามินก็เพิ่งจะมาอยู่กับครอบครัวพอใช้เวลากับครอบครัวก็ถึงกล้ากลับมาหาทุกคนในวันนี้ อย่างเดือนเมษายนที่มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นก็ไม่ได้ออกมาพูดหรือโต้แย้งอะไร หลังจากที่เกิดดราม่ามันก็เป็นบาดแผลในใจแล้ว พอได้ยินว่าให้กลับเกาหลีอย่างนี้ก็ยิ่งเจ็บปวด กามินยืนยันว่าตนไม่เคยมีผู้ชายที่ไหนเลยและก็ไม่เคยไปเจอใครที่ไหน ตอนที่อยู่ไทย ก็อยู่แต่คูบอลกับแน็กชาลีนั่นแหละ เรื่องตั้งครรภ์ก็ไม่จริงเลย ที่มีข่าวว่ากามินเป็นคนทำบ้านไฟไหม้แต่จริงๆแล้ว คือกามินเป็นคนไปเจอสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งถ้าทำจริงป่านนี้ก็คงโดนจับไปแล้ว และที่มาไทยไม่ได้มาทำงานอย่างเดียว เพราะก่อนมาไทย เราก็ทำงานที่เกาหลีอยู่แล้ว และหาเงินที่เกาหลีได้แต่มาด้วยความรักล้วนๆ เรื่องความรักชาลีล้วนๆเลยมาที่ไทย ก็เลยอยากให้ทุกคนให้เกียรติกันหน่อย อย่าทำให้รู้สึกแย่ไปมากกว่านี้เลย เรื่องที่บอกว่าไม่มีการติดต่อตลอดสองอาทิตย์แล้ว ทำเหมือนว่ากามินหอบเงินหนีไปอะไรอย่างนี้ถ้ากามินทำแบบนั้นจริงมันทำให้เขาเหมือนเป็นอาชญากร ซึ่งถ้าเกิดเขาทำแบบนั้นเขาก็จะต้องติดคุกหรือไม่ก็ถ้าเกิดเขาทำอย่างนั้นจริงเขายอมที่จะมอบตัว เรื่องที่มีข่าวว่าผิดสัญญาแล้ว ต้องมีการจ่ายค่าปรับแต่ว่ากามินไม่ได้จ่ายแล้ว ให้ทางชาลีเป็นคนจ่ายเรื่องนี้ถือว่าไม่จริง เพราะว่าสัญญาทุกตัวมีการสิ้นสุดตามระยะสั้นและยาวไปแล้ว และจบด้วยดีไม่มีฝ่ายไหน ต้องออกมารับผิดชอบ เรื่องคนไทยหลอกง่ายไม่เคยพูดมาก่อน ไม่รู้ข่าวนี้ออกมาทางไหน แต่มันไม่เป็นความจริงกามินทำงานที่ไทย ได้รับความรักจากทุกคนที่เป็นคนไทย ไม่มีคำนี้กามินสาบานว่าพูดตามความจริงทุกอย่างไม่รู้ว่ามีหลักฐานหรือเปล่าว่าพูดหรือไม่พูด แต่ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษคำว่าคนไทยหลอกง่ายกามินพูดไม่เป็นด้วยซ้ำไม่เป็นความจริง ขณะที่ในโลกโซเชียลก็มีทั้งแฟนๆและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ ให้กำลังใจกามินกันเป็นจำนวนมากอีกด้านก็ยังคงวิจารณ์อย่างดุเดือด